ชมการแสดงกันต่อนะฮะท่านผู้ชมที่เคารพผู้มีเกียรติทุกท่านฉากนี้ พาท่านผู้ชมมาพบกับ นางเอกพรเพ็ญ นาจพินิจ น้องเตี้ยหวานนะฮะ มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องชมการแสดงกันต่อนะฮะ
เจ้ากาญจนา สุขเหลือเกิน เกิดมา เผชิญในโชค ไม่เคยจะเศร้า ครองศอก อยู่ในอ้อมอกแสนอุ่น เป็นลูกเศรษฐี ที่แท้เพราะมีแม่ เลี้ยงมา อีกทั้งคนดี บิดา คอยปรารถนา เกื้อหนุน จะไป ไหน มา ไหน ไม่ว่า ใครใคร เรียกคุณ
แต่งตัวซะสวยใช่นะวันนี้
ฉันก็สวยติดพี่นั่นแหละ
มันเป็นเรื่องธรรมดาอุ๊ยเสียงเซ็กซี่แล้วเกินช่วงนี้
วันนี้จะไม่สวยได้ยังไงล่ะก็รู้อยู่ว่าการจนานั้นมีนะ
แหมก็รู้อยู่ ว่าการจนาน่ะรอคนรักอยู่แต่ว่า
แต่ว่าอะไร
พี่ก็รอเหมือนกันนะ
ในทุกๆครั้งยามว่างกาญจนาและสัมพันธ์ก็ต้องนัดไปพบปะพูดคุยกัน พี่ก็มีนัดเหมือนกัน
มีอะสิ
ไปเถอะจ้ะวันนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่
รีบไป เดี๋ยวป่าเนี้ยคนรักก็มาคอยหรือเปล่าก็ไม่รู้
กาญจนา หมายใจ ไม่รอ ชา ชื่นชีวันขวัญชีวา เอยไปหา พี่ จะอยากดี มีจน เป็นคน ดี ใจดวงนี้มอบให้ไว้ เอ ชายผู้เดียว